สวัสดีคุณผู้ชมครับผมมาอีกหนึ่งรอบครับอัปเดตละรอบนี้หวังว่าจะไม่โมฆะนะ โอเค ไม่มีชื่อด้วยด้านบน โอเคผมเปลี่ยนกองหน้ามาละ4312ไม่ใช่ปีกนะ เรดี้กับคามาวังก้านะครับ มาผมเปลี่ยนมาแล้วคู่หน้าแรดรูมครับส่งใส่ที่โมฆะไปนี่ แสดงว่าคู่หน้าเรายังไม่ดีพอหรือเปล่านะครับใครเคยแบบเจอบ่อยก็เม้นมาแล้วกันโมฆะ นะแต่อย่างน้อยมันก็ไม่แพ้นะที่ขึ้นมานะครับผม เอ้ยแต่ต้องไม่หัวร้อนอะไรนะครับกดใหม่ไป นะ มา ดีขึ้นโมฆะถ้าแบบขึ้นแพ้มานี่ผมว่าน่าจะร้อนกว่านี้ มาคลิปนี้ก็ขอคนละ1ไลค์1ติดตามให้หน่อยนะครับผม สงสัยตอเรมันหมดยุคครับคลิปนี้ ขอ
Well, hello and welcome to what amounts to football heaven.
แลดลุมไป มา กับภารกิจ ขึ้น
Doesn't get a whole lot better than this.
1,600 มันไม่ขึ้นไงเกมที่แล้วนะ
The conditions are utopian.
ครับผม
The sky is blue
โอ้โหมาก็พออย่าบอกไง
and the players are with us for a football match so widely and keenly anticipated.
ตอนนี้ นี่คือหลอนหมดละ หลอนหมดแล้วจริงๆนะครับ
Truly, this is pristine,
ไอช่องโหว่โมคะ นี่คือเป็นช่องโหว่ที่โคตรเยอะ
and the level of expectation and excitement is reflected in the smiling faces of the crowd.
นะครับไม่ แพ้รีทายเลยนะ มันมาก่อนรีทายด้วยซ้ำนะ
They know it means so much, and they also experience between them a great sense of privilege
แต่เราก็ จะไม่บ่นเพราะว่าเกมนี้แหละครับ
at
ที่ผมจะ
being able to attend this most special of games.
ปฏิวัติ ขึ้น 1,600 อีกรอบ ขอฝากความหวังมาหน่อยละกันนะครับและลุมในตำนาน
So what a stage for the players to take to here ahead of
อุ้ยกระตุก
such an important game.
ใจเย็น
If you did just miss it, we are up and running already.
เบิ้ล ไหวไหมโอ้โหกระตุกยังว่าการส่ง
Well read, he sorted that out.
เอาเว้ยเอาเว้ย
Slightly better ball would have led to a very different outcome there.
เฮ้ยโยน โอ้หลุดเลยโห ใจร้ายจัง
Quality.
ใจร้ายไปเป้ามาครับ
Mbappe!
อย่างน้อยก็เซฟฮะ
He's pulled off a fine save. Well, what can I say?
ไม่ใช่ เปิดมาปุ๊บก็โดนกันร้อนกว่าเดิมไหม
Truly wonderful goalkeeping.
เนี่ยถ้าแพ้นะ ไปอาโน ใจเย็นครับเนต้า โอเค
Plays it back.
เฮ้ย สวยแล้ว ได้ใครวะ ได้ใครวะเนี่ย โอ้โหได้เขาอีก เอาแล้ว เอาแล้ว ยังชุลมุน เฮ้ยปูโยได้อยู่
Puyol.
ปูโย ยังยกกลับมาได้อีกครับวีล่าเจดีบี
And it's De Bruyne. And De Bruyne!
โอ้โหมรสุมว่ะคุณผู้ชม
Oh, just lacked a decent finish.
โอ้ หนีหมดเอ้ย
Well, it was hit with great power, Peter, but sadly not great precision.
ไม่ใช่แลบ บ่ โอเค แต่ยังไม่ได้ว่ะ
And it's played forward.
อะไรจะขนาดนั้น
He's made sure that that won't get through.
มา อีกที ยังติดเอาแล้ว
Puyol
เอาแล้ว
trying to get it forward quickly.
ขอโอกาสยิงสักลูกปะ ขอ
Well played, he saw that coming.
ไม่ได้ กระตุกจัดเลยคุณผู้ชม
Yeah.
อย่าบอกมันมาจาก ดวงที่ไม่มีของวันนี้ ฟาวไปจานฟาวไป
It's got through to him. Oh, well defended. That had to be done.
โอ้ เกือบโดน
Well, I'm not quite sure he needed to hold up play quite as much as he did then.
มา โอเค ตัวใน
A couple of his teammates were...
โอ้ จ่ายติดอีกอะเนี่ย
And it's been given away.
ได้อยู่ ผมเป็นคนเดียวหรือเปล่าที่เล่นและลุมไม่เข้ามือ แต่ ขอหน่อย โอ้ใจตีดีคุณผู้ชม
And he's cut it out. Yeah.
อะไรครับเนี่ยเกม นี้
Well, needless to say, he was expecting a better ball than that.
จะครึ่ง ชั่วโมงแล้วนะ มา อีกที
Chance to shoot!
ล้ำไป นะครับล้ำไป
And he's straight offside.
1,600จะกลับได้หรือเปล่าเนี่ยเกมนี้เนี่ย มา ตอนเหรอ ยกมา เอ๊ะ สวย ยังไม่ได้
That will annoy the manager.
ผมใจร้อนเกิ
They're making themselves too predictable here.
น โอ้โหร้อนไปแล้วตอนนี้ เหมือนกันหลุดไปแล้วตอนนี้คือหลุดไปแล้ว
De Bruyne. Mbappe.
ถ้าโดนอย่าเปิดอย่าเปิด
What an adventurous run from a defender.
โอเค โอ้หน้าขมำไป
Precious little by way of goalmouth action yet.
เอาหน่อย สวย
Now the counter.
โอเคช่องนี้
Ball through needs to be good here.
ต้องมาแล้วครับเร็วกว่าชัดเจน
Gets away from his opponents.
ขวานิดขวาหน่อย
He's gone for it!
มาผม 1-0
Big moment!
โอ เคปลดล็อกได้ครับ
Massive goal!
Well, players of his stature just live for moments like that.
โอ้โหลุม น่าจะ เป็นยิงครั้งแรก
Another really important contribution as we near half-time, and it can make such an impact on each mindset.
ที่ได้ ง้าง มา โอเค
Yeah, looking back at that, that's how you play on the counter.
มา เอาเว้ยเพื่อ 1,600
Quick and decisive, ruthless with the finish.
แล้วก็เพื่อ ลดการหัวร้อนจากโมคะ
I thought it was a stunning, stunning breakaway.
มา และลุมช่วยผมด้วย
Liverpool get themselves into the lead.
เอ๊ะ ช่องนี้
Look, he's the one everyone expects to put the ball in the net.
สวย
That's what he's paid to do.
มิดนิ่ง โอ้โหยิง เบา
Has a hit!
ยังไม่มา ลูกสองครับ
Oh, that's a fine save!
โอ้ผมยิง เบาอีกแล้ว
Oh, that's a sparkling save. Absolutely sparkling.
ได้อยู่ทดหนึ่ง
His reflexes were ultra sharp.
มา
And it's been taken short.
นั่นแน่ สวย ติดว่าไม่ได้เปิด จบ สวยครึ่งแรกนำอยู่ ครับ
And it's half-time here.
โอเค ได้ อยู่นะและลุม
So there you have it. A well-scoring half of football.
ไม่เสียแรง
Still had
ไม่ใช่แรงที่จัดลงมานะครับ ขอเถอะเกมเนี้ย ขอเถอะนะครับ ร้อนจีเลยนะ ขอเถอะแรดลุมเนี่ยต้องแบบช่วยผมหน่อยแล้ว มาน่าจะเปลี่ยนเกมหรอ สำหรับเอซีมิลานครับ โอ้โหชื่อโคตรเฟี้ยวเลยนมโท นมทูอ่ะนมโตนมทู EO มาครึ่งหลังอะ มันคงไม่มีเหตุการณ์แบบโมคะ2เกมติดหรอก นะถ้าวันนี้เจอแล้วก็ขอเจอสักเกมเดียวก็พอ เขาเปลี่ยนจริงว่ะกาก้าว่ะ เปลี่ยนเกม สวย เฮ้ย ใจเย็นใจเย็น มา สวนกลับ กาก้าเรา ไว ไม่ถึงครับ เอาว่าเริ่มว่ะ ยังกระตุกนิดนึงนะ อาโน แจ๋ว และชี่ หลุดใช่ไหม โอ้โห แม่น โอ้แล้วผมฟาวด้วยเหรอ เกินไปเกินไป เกินไป ยกมา ยกมาสวย ไหนมี อีกที โอ้โหจะส่ง เอาแล้วเอาว่ะชลมุน ครึ่งหลังจังหวะชลมุนลิกปอลัน เออ เอ้ยเอ้ย เกเนต้าสวย ผมฟาวเขาฟาวไว้เขาเสียบเขาเสียบ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่เอาแล้วโลกละ โลกละจังหวะนี้ จัดไปหนึ่งเหลืองครับเอบาเป้60 นาทีผ่าน เดี๋ยว โอเค วิ่ง โอ้โหก็จะปั้นอย่างเดียว ไม่ได้ โอ้ยหนึ่งลูกนี่งานแบบน่าจะงอกได้นะ 1-0 นะ ไป ไป กลางมีกาก้าครับไหลไปเวียร่าเข้ากลางมาสวย ไปออกข้างลุม โอเค เอ้ยโอ้โหมา 2-0โอ้โหใจผมนี่ให้แรดชี่นะเมื่อกี้ แต่ก็ยังดีครับผม AI ช่วยอีกแล้ว เอาเว้ยเฮ้ยเขาเปลี่ยนเกมเลยว่า เขาเปลี่ยนเกมมา ผมก็สไตล์เดิมครับ และลุมมาก็ต้องให้โอกาสเขาต่อไป จะมาเปลี่ยนกลางคันเราไม่ได้แล้วเกมเนี้ย มา ขออย่าเจอนะ เอาฮาเล่นว่ะขออย่าเจอโมคะ2ครั้งติดก็พอไม่เคยเจอนะโมคะ2ครั้งติดเนี่ย ออกข้างไป มาครับ
It's 2-0.
ใจเย็น
That second goal has such a polarizing effect on prospective moods.
สวย ตัวไหน
I mean, one team are under more pressure now
ลุมครับ ถ่ายออกมา ยัง ติดว่ะแกบี้
to get the next goal, and the other will fancy their chances of turning two into three.
เวียร่าหน่อยครับริคา โดกาก้าเก็บไว้ มาขวาเบอร์แคมป์ เล่นตัวใน
And here's Rashford.
จริงไหม
This is promising.
โอเค โอ้โหทำไมพลิกไม่ได้เสียดาย
Yeah, that's top defending in preventing him turning, which can open up many possibilities.
ได้อยู่จาน ได้อยู่ เอฟที่
Hoists it forward.
เอาเฮ้ยยังได้ว่ะกดต่อ
Played back in.
ได้ กากาบอก ยกมา
Hoists it high. Oh, well intercepted.
เฮ้ เพื่อนเฮ้ยเนต้าเล่นดีป่ะ
Really alert to the danger.
เล่นดีหมดอ่ะวันเนี้ย
Robertson.
เล่นดีทุกตำแหน่งไป สวย ไปปั้น
And they've been caught out here.
แฮตทริก
Tries a shot!
โอเคมาจริง
More and more and more.
โอเคครับปั้นดิ ได้เวลาปั้นก็ปั้นครับเรดรูมอ่ะ
And they are
โนหนึ่งพอไหมครับผมในตำนาน
cruising away.
Yeah, looking back at that, that's how you play on the counter.
เอ้ ยต้องงี้ดิ
Quick and decisive and ruthless with the finish.
สวย โอเค
I thought it was a stunning, stunning breakaway.
ไปอีก โอ้โหสวิตตัวไม่ทัน
He snaffles his third, and that earns him the match ball.
มาดีนี่ฮะ อาโน โยน ไป
Well, he's been the outstanding player
เฮ้ยโอ้โหโอ้โหกระตุกกระตุก
in front of goal. What a display. What a player.
มา
Liverpool take a three-goal lead, and they are romping out of sight.
เฮ้ยจาน ไหลมา
Has a pop!
เอ้ย หาเล่นขวานะ
And as soon as they made that error in midfield, they didn't have time to react before the ball hit the net.
โอ้โหแสกหน้าเฉยเลยฮา เล่น น่าจะจบอยู่นะ
Very much a lesson learned.
รถ3โอเค
So is this the start of a comeback?
ไป โอ้โหมาดินี่ โอ้โหกระตุกจัดกระตุกจัด ไหลเข้ามาฟอรัน สวย
Well positioned to make that interception.
เรียบร้อยเฮ้ยไม่โมฆะว่ะ จริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่า น่าจะโอเคอย่างนี้ไม่แน่นอนครับ จะได้อยู่นะเกมนี้เดี๋ยวไปดูว่าใครจะได้ เฮ้ยหลุดโมฆะมาเว้ย ปลดล็อก โอ้โหลุม 8.5 โอเคเดี๋ยวไปดูว่าแต้มเท่าไหร่ 1,600 หรือเปล่าเกมนี้ อาจจะนะ โอ้โห599โอ้ไม่ 1,600 ว่ะโอเคคลิปนี้ประมาณนี้ครับใครที่เจอโมฆะก็เม้นมาหน่อยละกันเดี๋ยวเจอคลิปหน้าขอบคุณครับ